ก็ที่จริงแล้วมันถูกสะสมมาตั้งแต่เด็กแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมเรียนตั้งแต่ประถม อ่าแล้วก็มามัธยมเนี่ยผมก็เล่นกีฬานะฮะตัวตัวเล่นกีฬาเนี่ยแล้วพอผมได้มาศึกษาที่วิทยาลัยพละศึกษาเนี่ยผมก็ได้เล่นกีฬาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่ากรีฑากระโดดไกลกระโดดสูงยิมนาสติกศิลปะเหล่านี้ฮะมันมันถูกสะสมขึ้นมาแล้วก็ มันก็เลย อ่ามันเกิดจากการชื่นชอบพอชื่นชอบแล้วมันจะเกิดจากการฝึกฝนแล้วผมได้
โทนี่จาเขาจะ มีส่วนหนึ่งที่เหมือนผมสมัยที่ผมเริ่มต้นเข้า เริ่มต้นฝึกก็คือเขาจะชอบหนังของบรูซลี ตั้งแต่สมัยเขาเด็กๆเขาชอบหนังของเฉินหลง แล้วก็เขาได้ดูหนังเรื่องเกิดมาลุย
แล้วก็ผมก็เห็นว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งนะฮะที่สามารถต่อสู้ชีวิตแล้วผมได้รู้ถึงกับเกี่ยวกับประวัติของเขานะฮะแล้วก็ชื่นชอบเขามากก็ได้เลยเดิน ตามหาเขานะฮะแล้วก็ได้มาฝึกฝนวิชา
วิธีการฝึกให้เขาเนี่ย ผมว่าตอนนั้นผมฝึกไม่ยากเขามาพร้อมวิญญาณและมาพร้อมพรสวรรค์ คือ แค่แนะแนะแนวทางแนว คือไม่ได้จู้จี้เลยฮะแค่ให้ข้อมูลไปว่าเอาฝึกเบสิกเป็นอย่างนี้เขาหายไปประมาณวันหนึ่งเขาก็กลับมาทำได้แล้ว
แรกอันดับแรกที่ที่ได้ดู และได้แบบอย่างของเขาก็คือได้ดูหนังภาพยนตร์เรื่องเกิดมาลุยฮะแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบดูหนังแอคชั่นอยู่แล้วแล้วก็มองเห็นว่า พนาธิไกรนะฮะเป็นคนไทยคนแรกที่ที่เผยแพร่ให้ให้คนไทยได้รู้จักคำว่าสตันแมน
เราจะขยันฝึกมาก คือปล่อยฝึกแบบธรรมชาติสมัยก่อนก็ยังไม่มีโรงยิมนะฮะ ก็ยังใช้วิธีการฝึกแบบธรรมชาติตามป่าตาม นาตามอะไรเงี้ย มันจะมีท่าผาดโผนของเฉินหลงและของเจ็ตลี ซึ่งบางครั้งก็ใช้สลิงก็มีแต่เราบอกว่าจาต้องทำโดยที่ไม่มีสลิง หรือถ้าเกิดเฉินหลงตีลังกาตีลังกาได้อย่างนี้ เจ็ตลีตีลังกาได้อย่างนี้จาต้องได้อีกรอบหนึ่ง ต้องเพิ่มเลยนี่คือเทคนิคการการให้พลังเขา ครับ
ในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ในภาพยนตร์ในเรื่องของภาพยนตร์ด้วยนะฮะแล้วก็ศิลปะการต่อสู้ที่ใช้เกี่ยวกับในหนังนะครับ
สิ่งที่เห็น การในตัวตัวของโทนิจานะครับที่ชัดมากก็คือ วิญญาณ วิญญาณของการ ในการในการที่รักในศาสตร์นี้ใน martial art ในหนังแอคชั่นนี้ ข้อแรกเลยคือเขามีความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่จริงก็คือเกิดพลังพลังในการที่ต้องทำให้ได้ แล้วโดยธรรมชาติของนี่คือธรรมชาติของสมองเขา อีกธรรมชาติของร่างกายเขามีส่วนหนึ่งคือคือ มันจะผิดธรรมชาติจากคนธรรมดาอยู่นิดนึงคือเขาจะลอยกลางอากาศได้นานกว่าคนปกติ นิดนึงซึ่งเราเราเกือบจะไม่เห็นแต่พอมาดีไซน์เป็นหนังเนี่ยในท่าที่จาเล่นเนี่ยมันจะเห็นโดดเด่นเช่นฉากไต่ตัวคน เขาจะถ่ายเทน้ำหนักได้ ได้จนกระทั่งเหยียบคนได้หลายคนเป็นสิบคนโดดลงพื้นซึ่ง นี่คือคือจุดเด่นเขาในเรื่องของร่างกายนะครับ
ก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ยเรามีเตรียมการล่วงหน้าอยู่แล้วฮะเรื่องของความพร้อมทางด้านกายและจิตใจแล้วก็องค์ประกอบก็คือ ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นทีมงานแล้วก็ตัวสตันท์แมนแล้วก็คนเล่นไม่ว่าตัวผมนะฮะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าก่อนเราถ่ายทำเป็นเวิร์กช็อปมาก่อน ถึง นี่คือเทคนิคเทคนิค
มันจะถูกตั้งโจทย์ก่อน ว่า ฉากแอคชั่นฉากแรกเราจะเริ่มจากอะไร ฉากที่สองจะเป็นอะไรฉากที่สามจะเป็นอะไรแล้วทั้ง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 แอคชั่นที่วางไว้เป็นเป็นซีนเนี่ยจะถูกเชื่อมโยงด้วยบท แล้วมันจะเกิดเกิดกราฟกราฟของแอคชั่นว่าคือเราต้องมองกันว่าพอเราเรียงแล้วเนี่ย เรียงแล้วกราฟมันมันทำให้หนังดูมีบันไดมีขั้นบันไดขึ้นจนไปถึงไคลแม็กซ์ พอเสร็จจากงานเนี้ยพอเสร็จจากการวาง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 ซีนแอคชั่นเนี่ยก็คือการซ้อม การฝึกซ้อมก็จะเริ่มจาก ตัวให้โจทย์โทนี่จาว่าซีนเนี้ยเราใช้แม่ไม้มวยไทยชุดนี้นะเป็นอย่างนี้ นอกนั้นเป็นหน้าที่ของจากับทีม stunt ไป design design ก็เอามา เอามาให้ทำเวิร์กช็อปให้ผมคุณปรัชญาดู ผมดูก่อน อันนี้ไม่ถูกไม่ดีไม่ถูกถูกต้องนะน่าจะเพิ่มนี่ ก็ให้ไปแก้ใหม่จนผมพอใจผมก็ให้คุณปรัชญาดู ถ้าคุณปรัชญาไม่แก้ไขแล้วก็แพ็ค เอาแพ็คงานนี้ไว้แล้วก็มาทำชิ้นอื่นชิ้นอื่นชิ้นอื่นจนเสร็จหมดแล้วกลับมาดูภาพรวม คืออันนี้เราลงมือถ่ายทำแล้วซ้อมเลยนะต้องพิสูจน์ได้ว่าทำจริงได้เราถึงจะทำ ครับ
Action.
หัวใจของมันก็คือเรื่องของสมาธิเทคนิคของผมนะฮะที่ที่จะถ่ายทอดออกมา ให้ สมจริงแล้วก็ให้สมจังที่สุดครับ
ในส่วนของแอคชั่นเนี่ยผมประทับประทับใจทั้งหมด ประทับใจตรงที่ว่าโทนี่จาเขาพัฒนา เวลาผมดูไม่ได้ดูที่หนังนะฮะดูที่การถ่ายทำเวลาดูมอนิเตอร์เนี่ยหรือดูเวลาดูเขาซ้อมเนี่ยเวลาเขาเคลื่อนไหวด้วยท่าใหม่เนี่ย เรารู้สึกขนลุกรู้สึก มัน มันพิเศษ มัน special เลยอ่ะมันแตกต่างจากที่เราเห็นจากคนอื่น